รู้จักนางเอกที่ชื่อแอฟทักษอรไหม
โอ้รู้ครับ รู้จักตั้งแต่
คุณแพทเขาเป็นคนมีมารยาทเขาก็ต้องตอบรู้จักไหมอ่ะ
โอ้รู้จักนานมากแล้วครับเขา
รู้จักไหม
เป็นนางเอกที่เก่งมากๆครับ
เห็นไหม
รู้จักเนอะ
ครับ
รู้จักดูละครหรือมาอยู่ข้างในมีละครคนชื่อแอฟทักษอรอยู่ข้างใน
มีครับก็ได้ดูครับ
ได้ดูใช่ไหมฮะทำไมอยู่ดีแพทพาวเวอร์แพทเนี่ยไปมีข่าวเป็นคู่จิ้นกับแอฟทักษอรมันเพราะอะไร
ครับ ผมไม่ทราบถึงที่มาจริงๆตั้งแต่แรกนะครับ
อืม
ได้ทราบข่าวทางสื่อต่างๆพร้อมกับทุกคนนี่แหละครับ ก็ไม่ทราบว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะฮะ
อืม
แล้วแม่รู้ไหม
ครับผม
เออ
แม่ก็น่าจะทราบพร้อมคุณแพทนะ
คุณแอฟก็ไม่ไม่ทราบเรื่องนี้เหมือนกัน
ไม่ทราบค่ะตอนเห็นข่าวก็งงค่ะเพราะว่าจริงๆเราอยู่กันคนละวงการนะก็นักร้องกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่รู้สึกว่ารูปแรกที่เห็นน่ะก็เป็นรูปที่เวทีสามแซ่บซึ่งจริงๆคุณแพทยังไม่เคยมา
อืม เออ
เขาก็แบบเหมือนแฟนคลับตัดต่อรูปอะไรแบบเนี้ยค่ะคือด้วยความที่แอฟอยู่ตรงนี้มาตลอดแอฟรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีอะไรที่มันสร้างความสุขให้คนดู ก็ happy เราเราก็ happy ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ยินดีก็ไม่เป็นไร จริงๆก็บอกว่ามาจากการสัมภาษณ์พี่แพทว่าชอบผู้หญิงหวานหวานเรียบร้อย
ครับ
อ่า ชอบมากๆเทปนั้นคุณแพทคุณพันธ์แล้วก็คุณฟลุ๊กมา
ค่ะ
อ่าบอกโอ้โหคนชอบ
ใช่ค่ะ
จะบอกว่ายอดวิวใน YouTube นะพุ่งมาก ของแม่ล่ะของแม่มี feedback ไหม
อู้ยไปไหนใครก็ถาม
อ่
อืม
แล้วก็กลายเป็นแบบ
า
topic ให้พวกเราคุยเรื่องต่อๆกันมาไงว่า
อื
อืม
ตอนนั้นมีอะไรที่ฮิตอยู่อีกบ้าง
ม
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นกระแสไปเลย
ค่ะ
กระแสว่า
อะไรอะไรอะไรจะโยงอะไรกระแสจิ้นเหรอไม่ใช่
ไม่แต่ตอนนั้นคนจับตามองกันเยอะมากเลยนะเทปนั้นน่ะ
ใช่จับตามองจับตามองจับตามอง ค่ะ
เคยได้ยินไหมครับว่า
มันไม่ใช่แค่ตอนนี้หรอกที่ผ่านมามันก็มีคนพยายามจะเข้ามาตลอดนะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
แล้วทำไมเขาไม่เข้าอะคะ
นั่นไง
คือที่ผ่านมาจ้องเล็งๆอยู่นะ หมายถึงว่ามีคน เล็งๆอยู่แล้วก็ดูท่าทีอยู่แต่นั่นไอ้คนที่จะเข้าก็เข้าไม่ได้อยู่ดี
อืม
แอปไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้
เออดีนะแต่ว่าหลังจาก
อืมอืม
วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเป็นต้นไปเนี่ย เอ่อจะมีคนลุก
พ่อยืมปากกาหน่อยค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่มารายการนี้ไม่เคยขาดเลย
เออ
จริงๆ
อ่านเรียบร้อย
ครับ
อ่าแล้วบังเอิญไปตรงกับทางคุณแอฟทักษอรหรือเปล่าเขาก็เลยมาแมทกัน
ครับ
เดี๋ยวเจอวันนี้อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
อ่าอันนี้
น่ารักและสวยมาก ผมไม่รู้จะทำตัวยังไงดี เขาเป็นนักแสดงที่ดังและแฟนคลับเยอะเนี่ยพอคนถามว่าคุยอะไรกัน ตอนนั้นเนี่ยคุยอะไรกัน เขาก็บอกว่าอีกฝ่ายก็ไหว้ขอบคุณเรื่องการสัมภาษณ์และคำและตอบคำถามให้เกียรติ ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ก็เขาบอกว่ายิ่งไหว้กลับแล้วขอบคุณไม่คิดว่าจะมีข่าว ไม่กล้าคิดอยู่แล้ว ยิ้มได้เจอ ไม่อะไรนะ ก็ไม่กล้าจิ้นทิพย์ไม่กล้าจิ้นทิพย์ด้วย ก็คือเรื่องของโอกาสร่วมเล่นละครก็มองเป็นเรื่องอนาคตค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอโฟกัสงานดนตรีแล้วก็คอนเสิร์ตก่อน ก็ต้องรอดูต่อไปค่ะ ส่วนงานงานละครและงานภาพยนตร์หนังนะตอนนี้มีติดต่อเข้ามาเยอะ แต่คิวรับไม่ได้
เป็นยังไงคะ
เอาพูดจริงๆนะ
ถึงขั้นคอแห้งทีเดียว
อยากรู้ว่าแพทไม่เคยเจอเขาตัวจริง
คนรอบตัวทำให้ตื่นเต้นไปด้วยเลยอ่ะ คือคือทำให้เกรงไปด้วยเลย เพราะว่าทุกคนจะแบบ แบบจนแบบเฮ้ยตรงแอฟต้องทำตัวยังไงอะคือเริ่มงงแล้วอะเพราะว่า
เออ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 
คือเป็นเอาง่ายๆตอนนี้คือเขาเป็นที่รักของทุกคนมากมายแล้วก็แบบใครที่ไม่เคยมาหาเราที่สตูตอนถ่ายก็จะ
ค่ะ
ขอมา
ใช่ก็จะทุกคนก็แบบอยากมาเจออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยากมาเจอ ค่ะ
คือคือเรา เห็นแล้วเราก็ชื่นใจแทนน่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่แม่ปุ้ยบอกไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสแบบนี้แล้ว แต่มันอยู่ที่การวางตัวของเขาจริงๆดูสิทุกทุก
ใช่
step ที่เขาพูดหรืออะไรวันนั้น ทั้งแอฟทั้งแม่ชมยังพูดกับเขาว่า ทำไมเป็นคนพูดจาดีแบบนี้
ดีมาก
ในทุกคำถามคือสามารถเย็นมากแล้วตอบได้หมด
ใช่ เรียงลำดับความคิดตัวเองดี
ไม่มีอะไรที่ที่ตอบไม่ได้ ไม่มีอะไรที่แบบอุ๊ยตกใจอะไรแบบ
อืม
กลั่นกรองมาดีมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ